สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูกุหลาบมิยาบิฉะนะคะ มิยาบิฉะเนี่ยเป็นกุหลาบสายพันธุ์ญี่ปุ่นของค่ายโรสฟาร์มเคจินะคะ มิยาบิฉะเนี่ยแปลว่าความสวยงาม ต้นเขาเนี่ยจะมีหนามเยอะสูงประมาณไม่เกิน 150 เซน มีกลีบมีดอกก็จะเป็นสีส้มพีชไล่ดอกลงไปนะคะ เป็นสีสีกลีบดอกเขาก็เป็นกลีบที่สม่ำเสมอเรียงตัวกันได้สวยมาก กลิ่นไม่ค่อยมี อันนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยจะหายากมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มมีแพร่หลายกันแล้ว ก็มิยาบิฉะเนี่ยเขาก็จะเป็นสายพันธุ์ของกุหลาบสายพันธุ์อื่นๆ เช่น อิโรฮะ อิโมริ ที่คนไทยกำลังนิยมเนี่ยนะคะ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ญี่ปุ่น และปลูกในประเทศไทยได้ดีนะคะ ต้นก็แข็งแรงมาก ดอกทนนาน ไม่มีข้อเสียใดๆ เพียงแต่ว่าเขาไม่มีกลิ่นเท่านั้นเอง แต่ยอมรับเลยนะคะว่าต้องจับจองเลยค่ะ ตามไลฟ์สดหรืออะไรเนี่ย ถ้าต้นใหญ่กว่านี้สัก120 เซนเนี่ยก็จะ 400-500 เลย แต่เนี่ยเราซื้อมาต้นละ 90 บาท เกือบจะไลฟ์สดแล้วเอฟแล้วนะคะ เผอิญว่าไม่มีตังค่ะ <laughs> เลยไปเดินซื้อที่กีบหมูแล้วเจอมา มิยาบิฉะ ต้นแรกในชีวิต สวยเวอร์วังอลังการมาก ตามเลยค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายทนโรคหนามดุกลางๆ กลิ่นไม่หอมแต่ดอกสวยสม่ำเสมอกลีบสวยค่ะ เล่นสีน่ารัก